สวัสดีเจ้า ตอนนี้นะเจ้า น้องอยู่ตีตำบลท่าปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ปาคุณผู้ชมมาดูตีดินตีนี่เจ้า ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่ที่นัดได้พูดไปนะคะ เป็นภาษายองค่ะ ซึ่งในชุมชนแห่งนี้นะคะ มีทั้งหมด 15 หมู่บ้านด้วยกัน 6 หมู่บ้านที่พูดภาษายอง และก็อีก 9 หมู่บ้านพูดภาษาท้องถิ่นหรือว่าภาษาเหนือนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาดูพื้นที่รอบๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวามือ ซึ่งเป็นร้านอาหารไวท์เบรดนะคะ แล้วก็ร้านอาหารมากมาย ใกล้ๆกับสะพานขาวอำเภอแม่ทา ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ มีสะพานขาวแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย รวมทั้งสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาลค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูด้วยกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นแม่น้ำนะคะ น้ำแม่ทา ติดอยู่กับสนามกอล์ฟหลุมที่ 5 ของกัสซันนะคะ ตรงสะพานขาวนั้นเป็นวิวสวยมาก ตอนเด็กๆนะคะ คุณแม่วิ่งเล่นปีนป่ายอยู่ข้างบน สะพานเลยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าร้านอาหารที่นี่ก็มีมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะร้านของป้ามันนะคะ อาหารอร่อยมาก มีแพให้ลงไปนั่งรับประทานอาหารด้วยอะค่ะ
ลงมาเลยแพได้ค่ะ แพกลางน้ำรอบปีค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ เห็นสนามกอล์ฟเห็นสะพานขาวชัดเลยค่ะ
ป้ามันคะแล้วอาหารที่อร่อยที่นี่ค่ะอยากแนะนำคุณผู้ชมมีอะไรบ้างคะ
มีลาบปลาค่ะ ปลาเผา ปลาทอดสมุนไพร แล้วก็ยำกบข้างเหนือเขากิน ยำกบยำไก่ค่ะอาหารเมืองเมืองแกงแคอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอาหารที่นี่นะคะมีหลากหลายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่ทำมาจากธรรมชาติค่ะ เพราะว่าโซนนี้นะคะเขาปลูกผักธรรมชาติออร์แกนิกส์แล้วก็ไก่ก็เป็นไก่เมือง
ค่ะ
ก็สามารถสั่งจองได้ค่ะ ประมาณบอกเบอร์โทรหน่อยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อ 0829274130 ค่ะ ประมาณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ประมาณสะพานขาวค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะที่ดินที่นัดจะนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้นะคะ
จ้า
อยู่ในหมู่ที่ 1 เลยค่ะ เป็นหมู่บ้านที่เป็นต้นน้ำแม่ทาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่สวยๆด้วยกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
โอ้ไอดิสอยู่นี่เอง สวัสดีครับ
ครับ มาดูที่แถวนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมแดงครับ วันนี้จะมานำเสนอที่ดินแปลงสวยๆ เหมาะสำหรับท่านที่สนใจหาซื้อที่ดินในราคาที่ไม่แพงนะครับ วันนี้ผมจะมีที่ดินมานำเสนอท่านอยู่ 2 แปลง เป็นที่นาแปลงนี้ฤดูทำนาก็จะทำนานะครับ หลังจากฤดูทำนาเสร็จก็จะทำสวนข้าวโพดนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตอำเภอแม่ทาโซนเหนือนะครับ หรือทาเหนือนะครับ เป็นย่านที่เศรษฐกิจเข้มแข็ง และมีป่าและดินอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาตินะครับ อยู่ต้นน้ำของลำน้ำแม่ทานะครับ อยู่ระหว่างหุบเขาดอยขุนตาลโอบล้อมด้วยวิวเขา 180 องศา ที่มีน้ำแม่ทาไหลผ่านที่ดินแปลงนี้ครับ มีป่าชุมชน แม่ออนนะครับ สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และเกษตรออร์แกนิกนะครับ อยู่ในย่านชุมชน มีผู้คนอยู่ในชุมชนอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเป็นชุมชนที่ ดีนะครับ มี ผู้คนที่จิตใจดีงามนะครับผมเหมาะสำหรับ ทำการเกษตรก้าวหน้าและ ปลูกบ้านโฮมสเตย์หรือ ซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลานในอนาคตก็จะดีมากๆครับ ที่ดินแปลงที่1นะครับมีพื้นที่อยู่ที่ 8 ไร่นะครับ ขายเพียงไร่ละ 500,000 บาทนะครับ ราคารวมทั้งหมด 4 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่ดินแปลงที่ 2 มีพื้นที่อยู่ 5 ไร่ขายเพียงไร่ละ 400,000 บาทนะครับ ราคารวมอยู่ที่ 2 ล้านบาทเท่านั้นครับ ราคานี้เป็นราคาพิเศษสุดๆแล้วนะครับ เป็นราคาที่ไม่แพงเลยครับผม ถ้าท่านสนใจกรุณาติดต่อมาทางผมได้นะครับ ไอ้แดงได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อมาทางทีมงานแล้วก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยได้ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม